สวัสดีครับ วันนี้siamphotoclassroom พาเพื่อนๆมา mini meeting แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องการแยก flash กันนะครับ ก็เราแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ มีกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม A กลุ่ม A นี่ก็จะเป็นแยก flash แบบ manual กลุ่ม B จะเป็นแบบแยก flash แบบ ที ที แอล ครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ ของ Nikon เอส ดี เก้าร้อย ทั้งหมด ตัวนี้ก็จะคละๆกัน ก็ทุกคนก็เรียนรู้กันสนุกสนานครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ที่สี่เลยยุบเพราะว่ามีคนไม่มา เลยยุบเหลือสอง สองรอบ หิวน้ำกินน้ำได้นะ อ่า เอฟ ซี มาเผื่อ เป็นเป็นสี่ครับ แต่ว่า แต่ตรงนี้ปรับแบบเบามาก อ่าตอนนี้นะครับนักเรียนเริ่ม advance ตอนนี้ถ้าเราดูข้างบน cursor สีเหลืองนะครับ เริ่ม advance เริ่มไฟไลท์ เราใช้ flash ตอนนี้
ได้ได้ได้มันเข้าด้านนี้เลยครับ
เฮฮากันไปนะครับ
อ๋อนะฮะเกินไปเหรอ
ตรงนี้ก็จะเป็นแก๊งแคนนอนเอ้ยแก๊งนิคอนนะครับ flash ก็เป็น เอส ดี เก้าร้อย ก็ดูก็จะดูง่ายกันหน่อย ตอนนี้มีปัญหาว่า flash บางตัวยีดนะครับ ก็เลย
ลืมไปผมตั้งไอ้นี่ไว้
ต้องรอนิดนึง
ที ที แอล หมด
อ๋อ
อ๋อพี่พูดถึงเรื่อง
white balance ใช่ เพราะตอนนี้เนี่ยคือ จะให้ยิงสองยิงสองตัวคือ key ใส่เจลเข้าไป จะได้แสงแสงหนึ่งใช่ปะ แล้วรอบที่สองเนี่ย ปรับ white balance สู้ เพื่อดูเอฟเฟกต์ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอะไร แล้วเสร็จแล้วก็เอารอบอีกรอบหนึ่งรอบที่สามเอาตัวนี้ไปเป็น black แล้วก็ทำเหมือนเดิมดู white balance
เขียวไม่ตรงข้ามกับแดง
เอ่อทางมันจะมีสีที่เป็นสีของ
คือมันเป็นสีผสม
แสง ไอ้เขียวตรงข้ามแดงมันเป็นสีของแสง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แดงเป๊ะๆจริงถ้าแดงเป๊ะๆมันจะเป็นไป
อ่าฮะ
อ๋อ อ๋อ มันมีแม่สีสองแบบ
แม่สีแสง
เป็นแม่สีที่เป็นแม่สีแสงกับแม่สีที่เป็นแสงสะท้อนกลับเข้ามา
เอ็นเท่าไหร่พี่ ก็เป็นจริงๆมันก็คือแค่แค่เป็น
เอาเลยครับ
key light อ่ะ แล้วก็แสงหลังก็จะเปลี่ยนไปตามแม่สีที่เราชอบ
I don't know where I'll go, but I'll make it worth my time.
Makes me feel どこからか流れる景色変わらなくなって音もなく解き放つ Away I'm gonna fly on my way それ断ち切りいつからか高鳴る鼓動止まらなくなって優しくも消し去って I don't know where I'll go but I'll make it worth my time.